คือต้องบอกว่าจังหวะเดินนี่แบบว่า กระชากมาก <laughs> เป็นแบบมุมมองปกติเรานั่งรถ ขับรถสมมติขับรถ SUV หรือขับรถสูงๆใช่ไหมแล้วก็จะแบบเหมือนมี vision ที่มันแบบ สูงขึ้น แบบเนี้ยคือสูงจัดเลย feel แบบเหมือนนั่งรถทัวร์ชั้น2 <laughs> ผมว่า กระชากนี่แหละ อันนี้คือผมไม่ได้เขย่ากล้องนะคือแบบว่า มัน โยกเงี้ยแหละ เอ๊ะมันแล้วแต่พี่ครับมันแล้วแต่ตัวไหมการขย่มไหมพี่
มันแล้วแต่ตัวช้างมันเดินครับ
อ๋อแล้วแต่โพสใช่ไหมผมก็ว่าตัวอื่นมันนิ่งๆ <laughs> คือปกติไม่ค่อยเมารถนะแต่รอบเนี้ย เมาช้างจริง แล้วลงมาคือขาสั่นเลย <laughs> คือมันแบบ มันโยก